ครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านกาแฟผู้การซอยชาววังนะครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับผู้การพนุษนาคเพชรนะครับเป็นเจ้าของร้านเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
นี่ครับร้านกาแฟก็ร่มรื่นสวยงาม เดี๋ยวพาชมด้านในหน่อยครับ
ครับ
เดี๋ยวมุมนี้นิดนึงผู้การมายืนนะ
มุมนี้ก็
ร่มรื่น
เป็นร้านเป็นมุมภายนอกใต้ต้นไม้นะครับ
ครับ ครับ
เขาเรียกเอาดอนะครับไว้
คือ ถ้าลูกค้าชอบนั่งด้านนอกก็นั่งได้
ใช้สูบบุหรี่ก็ได้นะครับนั่งคุยงานกันก็ได้เป็นบรรยากาศธรรมชาติโอโซนนะครับโอโซน
อ๋อ ครับ อ๋อ แต่ด้านในเราจะเปิดแอร์
ดูแล
นี่ครับ ส่วนใหญ่ไม่เราไม่ใช่ขายเฉพาะกาแฟอย่างเดียวนะอาหารก็มี
มีอาหารด้วยมีอาหารจานเดียวด้วย
โอ้ข้างในสบายมากครับ
ครับ
นี่ครับ
ก็มีที่นั่งนั่งได้ประมาณสัก
นั่งได้
40-50 คนนะครับ
ใครจะมาจัดอบรมสัมมนาก็ได้
ก็มีข้างบนที่นั่งประชุมได้นะครับ
อ๋อข้างบน อ๋อ นี่ครับ เดี๋ยวผู้การพาชมเคาน์เตอร์หน่อย นี่ครับ อันนี้คือจุดสั่งออเดอร์นะ
สั่งออเดอร์ครับ
ดูตัวอย่างเมนูหน่อยครับส่วนใหญ่
ก็เนี่ยมีเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่นะครับ
โอ้ โอ้ เยอะนะครับเนี่ย
ลาเต้อะไรแบบนี้มอคค่าที่นี่บอกได้เลยว่าเป็นร้านที่เราทำชาไทยเราทำเอง
เปิดปี63ใช่ไหมครับจำได้
ใช่ใช่ครับเราชาเนี่ยมาประมาณ7 ชนิดมาผสมกัน
อ๋อ
แล้วก็เป็นชาไทยที่อร่อยมากหอมนะครับอยากให้ท่านมาทานนะครับหรือว่าจะเป็นอาหารจานเดียวเนี่ยก็จะมีนะครับ
โอ้มีเหมือนกันนะ
มีข้าวผัดมี หมูทอดนะครับ
หลายอย่าง สเต็กมีไหม
มีสเต็กก็มีนะครับ
โอ้สเต็กก็มีเนี่ย
มีเกี๊ยวทอดก็มีเกี๊ยวซ่าก็มี
โอ้
นะครับ
แล้วก็ในร้านนี่เหมือนมีมุมถ่ายรูปเยอะนะ เคยมา
มี
สาวๆน่าจะชอบ
จุดเช็คอินเยอะนะครับมีจุดเช็คอินเยอะนะครับ
นี่ครับ
ภาพที่เราวาดนี่เป็นวาดจากภูกันโดย
เดี๋ยวผู้การลองนั่งหน่อยเหมือนถ่ายรูปมันจะสวยมากนี่ครับ เห็นว่าถ้าใครมาลองนี่ครับ
นี่ครับ
หลายมุมนะ
ครับ
คล้ายกับว่ากึ่งๆแบบ ย้อนยุคนิดหน่อยไหมวินเทจอะไรพวกนี้
เป็น วินเทจย้อนยุคด้วยนะครับหรือเป็นสตูดิโอในการถ่ายภาพหรือว่า
อ๋อ คล้ายๆร้านกาแฟบรรยากาศแบบต่างประเทศนิดหนึ่งด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นี่ครับเห็นว่า
เราเน้น
เหมือนผู้การนี่ใส่แว่นตาดำแล้วเหมือนฝรั่งนะ มองแต่ไกลใส่หมวกเนี่ยครับ
เนี่ยครับหลังคาสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นอากาศดีมากเลยนะครับเปิดไม่เปิดแอร์
แล้วโต๊ะตรงกลางนี่สงสัยมานานแล้วเป็นโต๊ะยังไงไว้ให้ลูกค้าชมใช่ไหมนั่งไม่ได้
อันนี้เป็นโต๊ะทานข้าวของคุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปได้นะครับเป็นมุมถ่ายรูปเนี่ยถ้าเราถ่ายรูปต้องถ่ายรูปจากมุมเนี้ย
ถ่ายรูปได้เหมือนกัน อ๋อ เตะ ครับ
เนี่ย น้องถ่ายรูป
นี่ครับ
ผ่านต้นไม้เนี่ย
อ๋อ มันจะสวย
สวยมาก
ครับ อ๋อ มุมสวยหลายมุมครับที่ร้าน
ครับ
นี่ครับ เปิดเนี่ย8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะประมาณ
ใช่ครับ
และโต๊ะยาวนี้มาเป็นคณะได้เหมือนกัน
อันนี้มาได้เลยนั่งได้ประมาณ15 คน
โอ้15 คน
15 คนนั่งประชุมงานได้เลยครับ
หรือถ้ามาเยอะกว่านี้ก็ชั้น2ได้
ชั้นสองได้ประมาณ20 คน
นี่ครับ
20 ท่านนะครับ
เมื่อก่อนมีเบเกอรี่อะไรด้วยใช่ไหมปกติเราจะมีออเดอร์
มีครับตอนนี้ก็มีตอนนี้ก็มีนะครับตอนนี้ก็มีแต่ว่าเดี๋ยวน้องก็มาส่งสายๆนิดนึง
อ๋อเขาจะมาเติมก็เรียกว่า
แจ้งมาเติมให้นะครับ มีเบเกอรี่
โอ้นี่สวยหลายอย่างตรงนี้ก็ มีจักรเย็บผ้าโบราณดั้งเดิม
อันนี้ 150 ปี
อ๋อ
มีคนมาบริจาคให้มาให้ของขวัญตอนวันเปิดร้านนะครับ
โอ้ครับโอ้สวยงามหลายจุด
ประมาณ 150ปีครับ
นี่ครับ
มุมนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะครับเวลานั่ง อ่า นี่ครับ
อ๋อเหมือนโทรศัพท์รุ่นนี้อ่ะ <laughs> เออสวย นี่ครับหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ
ครับ
คือพอบางคนได้ยินว่าร้านผู้การซอยชาววังเนี่ยมันจะดูเหมือนร้านของตำรวจทหารในพวกเนี้ย
ไม่ใช่เลยครับ
คือมาเที่ยวได้หมดเลย
มาเที่ยวได้หมดเลยครับ
เออมันจะดูพอฟังชื่อแล้วมันเหมือนแบบยังไงนึกว่ามาแต่เฉพาะวงการข้าราชการ
อ๋อไม่ฮะ
คือเด็กนักศึกษาอะไรมาเที่ยวได้หมด
มาครับ
วัยรุ่นมาได้เลย
นี่เมื่อวานก็มาจากเชียงใหม่
อืม
เห็นจาก
ก็มีเปรี้ยวก็อยากมีหมวกมี
นี่ครับหมวกนี่สัญลักษณ์หมวกตั้งแต่ทำงานในนี่หมวกคนงานนะครับ
อ๋อนี่ครับ
อันนี้เป็นช่าง อันนี้ก็มาเป็น
เออแต่อยู่วงการ
ผู้บริหาร
ไฟฟ้ามาเนี่ยเราชอบร้านกาแฟมานานแล้วหรือว่าที่มาเปิดนี่
ปกติก็เป็นคนทานกาแฟมาตั้งแต่ตอนทำงานใหม่ๆแล้วนะครับแล้วก็ชงให้ลูกน้องทาน
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ
คือยังไงชอบบริการ ให้ ลูกน้อง
อ๋อครับ
นะครับหรือว่าญาติเพื่อนสนิทอะไรพวกนี้มาทานกัน
อืม ผู้การมุมนี้เขาก็สวยเนี่ย
มุมนี้ก็สวยครับ
มีอะไรอยากหมวกเปรี้ยวไหมภาษาบ้านเรา
นี่เป็นหมวกเปรี้ยวนะครับหมวกเปรี้ยวมีละอันนี้หมวกของเวียดนามแล้วก็หมวกเปรี้ยว
อ๋อ อืม
นะครับ
นี่ครับร้านก็ สวยงามนะครับ นี่บรรยากาศด้านบนก็สวยอีกแบบหนึ่ง
ครับ
นี่ครับร้าน เดี๋ยว มุมนี้ด้วยประกันมาแล้วมาทุกมุมนานๆได้มา
ใช่ใช่ มุมนี้เขาเรียกมุมเจ้าสาว
อ๋อ
มุมนี้มุมเจ้าสาว
นี่ใครจะพาอะไรก็อยากเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาถ่ายอะไรก็อยาก
เอา มาถ่ายพรีเวดดิ้งได้ผมให้ถ่ายฟรีเลยครับ
ได้ ถ่ายฟรีนะ
ให้ถ่ายฟรีเลย
อ่า
ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะครับเราอยากจะเป็นก็เรียกห้องรับแขกคนนครศรีธรรมราช
นี่ครับ อืมนี่ครับใครมา ต่างจังหวัดมาก็นั่งจากสนามบินมาก็แป๊บเดียว
แป๊บเดียวประมาณ25 กิโลนะครับ
โอ้นี่ครับ
หรือว่าใครจะมาติดต่อศาลากลางจังหวัดนะครับเวลามาคอยอะไรเนี่ยมาพักคอยได้หรือว่า
โอ้สวยจริงนะมุม นี้นี่เหมาะสำหรับคนมาเที่ยวกับแฟนนะนั่งสวย
ลูก ครับหรือว่ามารอลูกเรียนพิเศษก็ได้
นี่ครับ
นะครับที่นี่ก็อยู่ใกล้ศูนย์การเรียนการสอนของเด็ก
อืม อืม
สอนพิเศษนะครับ
ก็ธรรมดาผมตอนใหม่ๆฟังชื่อครั้งแรกผู้การซอยชาววังนึกว่าเป็นร้านแบบเฉพาะกลุ่มอะไรเนี้ย
อ๋อ อ่า ไม่
อันนี้ก็คือเที่ยวได้หมดเลยมาเช็คอินมาเที่ยว
เที่ยวอะไร ครับ
นี่ครับสวยงามอันนี้ผู้การตกแต่งเองหมดเลยออกแบบ
ใช่ครับผมออกแบบเองเลยครับออกแบบเองตกแต่งเองนะครับ
อ๋อ ก็คือเราไม่ได้เน้นกำไรเป็นหลักเราเน้นแบบว่าเปิดให้คนมาเที่ยวนะ
อ่า
เน้นแบบเป็นที่พักรับแขก
อ่าที่อื่นก็บอกว่า เน้นเพื่อนเราเน้นพรรคพวกพรรคพวกนี่จะเยอะเพราะฉะนั้นพรรคพวกเราจะมีหลายระดับนะครับตั้งแต่ระดับเพื่อนระดับน้องๆระดับคุณหนูอะไรพวกนี้
อ่า ใช่ อืม เราไว้เปิดแบบเหมือนหลังเกษียณนะคล้ายแบบ
แล้วก็เสียนได้พบปะเพื่อนฝูงแล้วมานั่งคุยกันคุยงาน
อ่า ไม่ ไม่ได้เน้นเปิดแบบค้ากำไรมาก
ใช่ครับกาแฟก็ไม่แพงครับขายราคาเท่ากับ
นี่ครับ ใช่ใช่ เทียบกับบรรยากาศร้านแล้วสบายมาก
ใช่ครับ
แล้วก็อยู่ติดศาลากลางใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ที่ศาลากลางห่างจากถนนราชดำเนินเนี่ยประมาณ50 เมตรกลางซอยเองครับ
อ๋อนี่ครับ
เข้ามาไม่ยาก
เดี๋ยวผู้การยืนตรงนี้นะมุมมันจะสวยครับนี่
มีแสงเลยครับ
สวยงาม นี่ครับก็แวะกันมาได้
ครับ
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดครับ
เปิดประมาณ8 โมงเช้า
8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น
อ๋อครับเหมือนมีเบอร์ติดต่อร้านไหมเผื่อใครอาจจะจองแบบสัมมนาหรือว่าสอบถามอะไร
ก็โทรมาได้ครับ 081 956 0609 นะครับ
ครับ ครับ ก็โทรมาได้
ร้านกาแฟผู้การพนุษนะครับ
ครับเผื่อบางคนอาจจะมาไม่ถูกบางทีตั้ง GPS ไม่ชำนาญก็สอบถามได้นี่ครับ ก็ช่วงนี้แล้วก็ฝากเชิญชวนคนมาเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชหน่อยครับใกล้จะมีงานแห่ผ้าด้วย
ครับก็ ช่วงนี้ก็ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะมีแห่ผ้าขึ้นธาตุ
ครับ
นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในประเพณีเดียวของ ประเทศไทยและก็ว่าได้นะครับเรื่องของการแห่ผ้าขึ้นธาตุเนี่ยเป็นตำนานตั้งแต่สร้างพระธาตุพระบรมธาตุพนมใหม่ๆนะครับ
ครับ
ในการที่จะเอาผ้าพระบฏเนี่ย นะครับไปแห่พระบรมธาตุ
ครับ
ถือเป็นประเพณีของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชปีหนึ่งเราก็จัดเพียงครั้งเดียวนะครับในการแห่ผ้าขึ้นธาตุยิ่งใหญ่มากนะครับวันก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทย
เรียกว่ายิ่งใหญ่ จากสนามหน้าเมือง
ทุกภาคส่วนนะครับเดินทางมาเราเริ่มนะตั้งแต่ประมาณวันที่ 19 กุมภาถึงวันที่ 23 กุมภานะครับซึ่งช่วง
ปีนี้ 6ถึง 12
อ๋ออันนี้ก็จัดงานใน6 ถึง 20
6ถึงปีนี้ก็แห่ผ้า12 กุมภา
12 กุมภา
อันนั้นน่าจะของปีที่แล้วกำหนดการ
ใช่
ก็มาเที่ยวที่วัดพระมหาธาตุได้เลย
ใช่ครับเป็นศูนย์กลางของคนนครราชแล้วก็มีข่าวดีนิดนึงคือตอนนี้พระมหาธาตุกำลังจะขึ้นสู่มรดกโลกแล้วนะครับ
ครับ กำลังพิจารณากันอยู่
กำลังยื่นเอกสารไปที่ยูเนสโกแล้วนะครับ
แน่นอน
ก็อยากจะเชิญชวนแล้วก็ ฝากการบ้านไปถึงพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชนี่นะครับว่าพอเราขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้วเนี่ยก็จะมีอาสาสมัครของยูเนสโกเนี่ยมาสอบถามชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับว่าขึ้นพระธาตุมรดกโลกแล้วได้อะไร
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็มีความสำคัญอย่างไร
อืม
นะครับกับชีวิตประจำวันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ
ครับ
ได้รู้เรื่องของวัดพระธาตุมากน้อยแค่ไหนก็จะมีทีมงานมาสุ่ม
ครับ
ตอบคำถามก่อนที่จะคณะยูเนสโกเองจะมาประเมินอีกทีหนึ่งนะครับ พอมาประเมินแล้วเนี่ยก็จะทราบเลยว่ามันมีความสำคัญยังไงกับ มรดก
อืม
พระธาตุสู่มรดกโลกเนี่ยมีความสำคัญยังไงกับประเทศไทย นะครับ
เหมือนร้านกาแฟผู้การกับวัดพระมหาธาตุนี่ไกลกันไหมใกล้
ก็อยู่ห่างประมาณ600 เมตรเอง
โอ้ใกล้นะ
ใกล้นิดเดียว
ถ้าใครมาเที่ยววัดพระมหาธาตุแล้วอยากกินกาแฟมานั่งก็
กาแฟ ก็เดินมานั่งได้
โอ้มาใกล้นิดเดียว
ง่ายครับ
โอ้ไม่ถึงกิโลนะ
ไม่ถึงกิโลครับ600 เมตร
โอ้สบายมาก
ครับ
โอเคครับขอบคุณผู้การพนุษนาคเพชรมากครับที่พาชมร้านครับ
ครับ